สวัสดีครับเพิ่มทรัพย์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดเทร้องแทง6นะครับสำหรับการวางยาเจ้ามือนะครับหรือว่าจะเล่นกับหน้าม้าก็ได้เพื่อยักต่ำมาแทง6โต๊ด6สูง6เต็ง6หรือว่า6 5 6อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าอื่นก่อนนะครับ เวลาริน ไม่มีเสียงกรีดจานนะครับ ถ้าหากเอี่ยวลงมาเมื่อไหร่ขึ้น6เมื่อไหร่ เสียงกรีดจานกรีดมาทันที นี่นะครับทั้ง3เม็ดนะครับ เม็ดเดียวก็ดัง อีดอีดนะครับ เม็ดที่2อีดอีดเหมือนกัน3ชัดเจนทั้ง3เม็ด งานตัวนี้เป็นตาใสตาสวยนะครับ เหมือนวัดดวงธรรมดาแล้วจะสั่งเป็นงานตาลึกก็ได้ เข้างานได้หมดทุกหน้า จะเอาร้องหน้าไหน ฝืดหน้าไหน ปะหน้าไหน สามารถทำได้นะครับ ลูกค้าท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักแชทแอดไลน์เบอร์โทร 094-623-1884 นะครับ เมมเบอร์ว่าเพิ่มทรัพย์ไลน์เด้งขึ้นทันทีนะครับ ขอบคุณครับ